ก่อนที่จะเป็นต้นพยูงครับว่าทุกอย่างมันต้องมีเรื่องที่ไปที่มาและมีราคาจริงๆไหมแล้วก็คือตลาดโลกรับรองไหมก็คือนี่ครับอ่าคุณโต้ง
ครับ ครับ
นะฮะทูบนาคเสนเนี่ยครับเนี่ยครับที่ไปเจอมาครับก็คือพยุง พยุงฮวงลี่ครับนี่แค่ อ่าเทวดาเลี้ยงนะยี่สิบสองกิโลครับสองแสนหกหมื่นสี่พันบาทครับ
อืม อ่า ครับ
นะอันนี้ที่เมืองจีนนะครับ
ครับ
อ่าจากนั้นครับของเราครับ อ่าประธานเนี่ยฮะก็คือที่นี่ ไม่ใช่ปลูกอย่างเดียวแล้วก็หนีไม่ใช่ครับ
ครับ
รับซื้อด้วยครับ รับซื้อเลยครับตามกิโลหนึ่งในสามของเอ่อราคาโลกเลยครับนะฮะก็คืออาจารย์นะฮะ อาจารย์นี่เป็นนะฮะอาจารย์อมรศรีวารสารครับนะครับท่านก็เป็นเจ้าของบริษัททองดีก้าวหน้าการเกษตรนะฮะต้องก้าวหน้าการเกษตรนะครับนะฮะจากนั้นครับนี่ครับ ขั้นตอนเนี่ยครับที่ไปจด เราต้องเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายด้วยนะครับนี่ฮะก็คือไปที่เกี่ยวกับทำสัญญาเกี่ยวกับระบบของไซเตสระหว่างประเทศได้เลยครับหนึ่งร้อยแปดสิบสามประเทศทั่วโลกนะฮะ
ครับ ครับ
จากนั้นครับก่อนที่นะฮะทุกท่านนะฮะมันต้องมี เอ็ม โอ ยู สายพันธุ์ ที่สายพันธุ์เนี้ยจะเข้าแก่นไหมใช่ไหมฮะ
ครับ
นี่ฮะทำ เอ็ม โอ ยู ด้วยครับแล้วจากนั้นก็ทำมาเกี่ยวกับคนที่จะซื้อแล้วก็ทำขั้นตอนตามกฎหมายทั้งหมดครับ
ครับ
นะจากนั้นครับนี่ฮะสายพันธุ์สายพันธุ์ที่มั่นใจได้ก็คือนี่ฮะฮวงลี่สามปีปีครึ่งเนี่ยฮะ มีแก่นนะครับ นะฮะฮวงลี่มีแก่นนะครับเพราะอะไรครับเพราะทั่วๆไปเนี่ยถ้าเป็นพยุงไทยก็สิบกว่าปียี่สิบปีแล้วฝ่ายจะตัดขายอันนั้นคือลักลอบใช่ไหมฮะแต่นี่ครับถูกต้องตามกฎหมายครับเราอกส่งออกครับนะจากนั้นเรามาดูครับนี่ฮะเขาเอาแก่นนะฮะแปดถึงสิบปีเนี่ยเขาขายแก่นครับขายแก่นนี่ฮะแก่นตรงนี้ฮะ
ครับ
เนี่ยครับ ปอกออกกระพี้ออกแล้วจากนั้นครับแก่นจากรากถึงสี่เมตรนะครับนะแล้วก็ชั่งเป็นกิโลนี่ฮะตลาดจีนนะฮะอันนี้ตลาดไหโกไหโกก็คือตลาดทั่วๆไปนะครับก็คือเนี่ยครับคนจีนเนี่ยเป็นเป็นร้อยร้อยเมตรก็คือเป็นตลาดที่แต่ของเราส่งโรงงานครับ
ครับ
นะฮะ นี่ฮะจากนั้นครับ อันนี้ให้ราคาเปรียบเทียบเนี่ยครับสี่สิบห้าถึงหกสิบล้าน บาทต่อคิวบิตนะฮะ
อืม
นี่คือนั่นคือพยุงไทยนะแต่นี่คือพยุงที่มีราคาแพงนะฮะหนึ่งในสามของโลกเลยนะฮะจากนั้นครับเขาไปทำอะไรล่ะครับนี่ฮะองค์พระพุทธรูปองค์อ่าเกี่ยวกับอ่าเขาเรียกว่าเฟอร์นิเจอร์ต่างๆครับ
อืม อืม
ที่ประเทศจีนเนี่ยก็คือส่วนมากจะเป็นคนรวยถึงซื้อได้แต่อย่าลืมครับคนรวยเนี่ยประเทศจีนเกือบ สองพัน กว่าคนใช่ไหมแต่คนรวยเนี่ย
อืม
ก็คือประมาณ สามสี่ร้อย คนแล้วครับเอาแค่คนรวยเนี่ยเอาแค่คนละต้นนะแค่นั้นเองครับ
ครับ
แต่ประเทศไทยเราได้ ได้ได้เข้ามานะครับคุณโต้งมาแค่สิบล้านห้าแสนต้นเองนะครับ
ครับ
นะฮะ แล้วตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะฮะจากนั้นเรามาดูครับนี่ฮะก็คือนี่คือไปที่เกษตรเลยครับนะครับไปที่เขาปลูกจริงๆนะฮะเนี่ยครับต้นแค่นี้ครับตอนนี้คืออายุนี่แปดปีนะฮะเห็นไหมฮะ นี่คุณโต้งทูบนาคเสนนะฮะนะฮะ ก็คือจากนั้นครับดูครับ จากนั้นเรามาดูครับ วันเนี้ยบ้านเราเนี่ยเกษตรกรก็ทำอะไรก็ทำไปได้ครับแต่วันนี้แค่มาปลูกรอบบ้านเราเองนะครับต้นไม้เขาเรียกต้นไม้ที่มีราคาสูงหรือต้นไม้ทองคำนะพูดง่ายๆครับ
อืม ครับ
อ่าจากนั้นเนี่ยเจาะ อันนี้ตอนหกปีที่จริงเขาเจาะอ่าเจาะดูนะฮะกระพี้มันจะเป็นออกมาเนี่ยครับเจาะไปหน่อยเนี่ยกระพี้ออกมาแดงเลยครับกลิ่นมันจะออกหอมนะฮะเนี่ยฮะคือสิ่งสำคัญมากครับทุกต้นมีแก่นหมดครับนะและสายพันธุ์เรานะครับเนี่ยอันนี้เจ้าแรกที่อีสานเนี่ยฮะปลูกตามคันนาเนี่ยครับ
อืม
มีคันนาตรงไหนก็ปลูกได้ครับนะห่างกันสักสองเมตรสามเมตรได้หมดครับจากนั้นครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะพอตัดออกมาให้เห็นเลยนี่แค่ห้าปีนะฮะดูแก่นข้างในฮะ
อืม
ยังขนาดนี้แล้วเป็นไงครับ อ่าจากนั้นเรามาดูนี่ นี่คือการผสมถ้าเราจะอนุบาลนะครับเรายังไม่ปลูกบางคนเขาไปปลูกหน้าฝนแต่ที่เนี่ยนะฮะเราก็อนุบาลครับโดยใช้แกบเนี่ยแกบดินแกบดิบนะฮะสองส่วนแกบโค้งครับแล้วก็ดินร่วนนะฮะหนึ่งส่วนแล้วก็ดินทองดีหนึ่งถุงนะครับเอาผสมคลุกกันนะครับมันก็จะได้ไอ้ถุงหกคูณสิบสองเนี่ยประมาณสักเกือบสิบถุงเนี่ยฮะแล้วก็เอาเอาแม่พยูงใส่แค่นั้นครับ
อืม
จากนั้นเนี่ยฮะนี่รั้วบ้านตามรั้วบ้านที่บอกครับ นะแล้วจากนี้ฮะเราอย่าลืมครับโฉนดสำคัญครับที่เราปลูกครับต้องเป็นนี่ฮะโฉนดนสสามสปกนี่นะครับและ
อืม
ชุดต่อไปนี่ก็ต้องมีอ่า serial number นะครับก็คือ number ของ ที่ตั้งของที่ดินนะครับอันนี้ชัดเจนเพราะเราต้องใช่ครับเพราะเราต้องขึ้น
อืม เป็นสปกได้สปก
ทำไซเตสครับ
โอ้สปกนี้ได้อยู่
ครับ ใช่ครับ
อ่านสสามกก็ได้อยู่
ครับได้ครับ
ครับโอเคขอบคุณมากครับผม
อ่าโอเคครับขอบคุณครับหมอ
ครับผมครับ